มาดูผีเสื้อกันค่ะ ผีเสื้อเราบิน ดมดอกเกสรของผักกระฉูดเต็มเลย พี่กำลังติดตั้งวิทน้ำแล้วพี่เห็น ก็เลยถ่ายมาให้ดูกัน ตอนนี้เราติดตั้งเสร็จแล้วกับท่อวิทน้ำ เนี่ยค่ะ เราทำท่อไว้ อยู่ ใต้ถนนแล้วเดี๋ยวมันก็จะ น้ำมันจะไหลตามท่อลงไปข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่ง เราใช้เครื่อง เครื่องมาติดตั้ง วิทน้ำ เป็นวิถีชีวิตของชาวนาเนาะ กว่าจะได้ข้าวมา อันนี้เขาเรียกต้นมะปิงค่ะ ปลูกไว้ เวลามันออกลูกนะเยอะมากเลย ป่ะพี่จะพามาดูอีกฝั่งหนึ่ง เวลาน้ำมันข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง เนี่ยค่ะ น้ำมันก็จะมาอีกฝั่งถนนหนึ่ง กำลังเข้าสู่ ท้องนา น้ำจะไหลออกมาจากท่อค่ะ อันนี้เขาเรียกว่า ต้นนางหวานนะไปแกงส้มอร่อยมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ น้ำมันจะออกมาจากท่อ อุ้ยมีปลาด้วย ปลาตัวเบ้อเร่อเลย
แม่ตะขาบ ตรงนู้นอ่ะ
น้ำก็จะสู่เข้าท้องนา
แม่ตะขาบมันอยู่ตรงนู้น
ไหนไหนเดี๋ยวไปดูสิตะขาบมันจะมาอยู่ในนาได้ไง
เอามันอยู่
อย่าไปใกล้มันนะเดี๋ยวมันต่อยเอา
โอ้ยเห็น มัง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 
เป็นวิธีการที่เราจะต้องเอาน้ำเข้านา
โอ้ยไงแม่ตะขาบ
เราจะทำวิธีนี้ตลอดค่ะ
แม่แม่ตะขาบ
ยามน้ำแห้ง ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาชมขอบคุณมากค่ะ